วันนี้ผมก็มีทั้งสามแอปมิจฉาชีพที่จะมาเตือนภัยกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปดูกันว่าทั้งสามแอปเนี้ย มันชื่ออะไรกันบ้างนะครับผม ผมเชื่อได้เลยว่ามีหลายคนที่กำลังโดนอยู่
Can't get over how you talk to me, like I'm all you're ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me electric.
สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะฮะกับช่อง Life Style by yut นะครับผมก็สไตล์ของผมก็คือเอ่อมาพูดเตือนภัยเกี่ยวกับพวกแอปสินเชื่อมิจฉาชีพ สินเชื่อออนไลน์มิจฉาชีพต่างๆนะฮะก็มาคอยเตือนภัยกันมาคอยแนะนำนะฮะ มีหลายๆท่านนะครับที่ ต้องการติดต่อกับผมนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นทางไลน์ไว้นะฮะ นะครับ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ก็ yut wan นะครับผมนะฮะก็ส่วนที่เข้ามาทางเพจนะครับทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยผมจะดึงเข้าไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับก็ ยังไงก็รบกวนนะครับพี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะฮะก็แอดไลน์เข้ามาดีกว่ามันจะไวนะครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่ เข้ามาติดตามกันเนี่ย คือ ผมทำช่องนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับปีที่แล้วนะฮะปีหกสี่ก็มาถึงตอนเนี้ยมันก็ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับก็มีผู้ติดตามก็ เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะฮะคาดไม่ถึงเลยว่าจะมีผู้ติดตามเยอะและรวดเร็วขนาดนี้นะครับผม ก็คืออีกอย่างก็คือ ก็คือพี่ๆน้องๆเราที่ที่โดนกันนี่แหละครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ อยากจะรู้วิธีแก้ไข จะตั้งรับกับปัญหานี้ยังไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนค่อนข้างเครียดนะครับก็ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามทั้งหมด ประมาณ ห้าพันสองร้อย เกือบ ห้าพันสามร้อย แล้วนะครับภายในสี่เดือนนะฮะก็ จริงๆผมก็ประหลาดใจเช่นกันนะครับว่าเอ้ยทำไมมาติดตามกันได้ถึงวันละ ห้าสิบหกสิบ โดยเฉลี่ยนะครับนะฮะวันหนึ่งเนี่ยผู้ติดตามเยอะที่สุดนะครับที่ เข้ามาติดตามนะหนึ่งวันเนี่ยก็คือหนึ่งร้อย สิบสองท่านนะครับผมก็โอ้โห สุดๆจริงๆเพราะว่า มันเป็น เอ่อ เรื่องราวที่ผมพูดเนี่ย กับช่องผมที่พูดเนี่ยคือมันจะให้เป็นพวกสาระประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการป้องกันป้องกันเนี่ยการเตือนภัยของพวกมิจฉาชีพต่างๆนี่แหละครับพี่ๆน้องๆก็เลยกดติดตามกันก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเตือนภัยนะครับ แอปทั้งสามตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นที่โผล่เข้ามาก็คือ กระเป๋าเงินอุ่นใจเนี่ยครับนะฮะ ก็ตัวนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันก็มีพี่ๆน้องๆก็โดนมานะครับพอสมควรแล้วแล้วก็อย่างที่สองก็ อะไรอ่ะ พวกเงินมาแล้วนะครับเงินมาแล้วนะฮะตัวที่สาม ก้อนเมฆเงินสดนะครับผม ทั้งสามตัวนี้ผมเชื่อได้เลยมีหลายๆคนโดนอยู่นะ ก็ไอตัวเนี่ยไอเงินมาแล้วเนี่ย โดนเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้นี่จะมีมานานแล้วนะครับผมเท่าที่ผม เคยได้สัมผัสและคุยกับ พี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับที่ที่เจอกันอยู่ส่วนมากแอปพวกนี้มันก็ เป็นเครือข่ายเดียวกันแทบทุกตัวนะครับกับพวก แอปต่างๆที่ผมเคยพูดมาในแต่ละคลิปนะฮะ ก็หลอกเรื่องวันเวลาเหมือนกันนะครับก็เรื่องดอกแพงด้วยแล้วก็มีการโทรทวงข่มขู่นะครับแล้วก็มีประจานทาง Facebook นะฮะ ก็เตือนกันอีกทีนึงอีกทีนึงนะครับผมว่ามี อะไรอะ กระเป๋าเงินอุ่นใจนะครับผมแล้วก็เงินมาแล้ว แล้วก็ก้อนเมฆเงินสดนะฮะ สิ่งที่ผม อยากจะทำก็คือว่า อยากจะให้มันมันเด้งแล้วให้พวกเราเนี่ยเห็นนะครับแล้วเราก็จะมาจะได้มาปรึกษากันเร็วขึ้นนะครับ ใครที่โดนไปแล้วอ่ะเออไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเรา มาเจอกันเนี่ย เรามาปรึกษากันอีกทีนึงนะครับผมไม่อยากให้จ่ายไปมากกว่านี้นะครับนะฮะ ถึงเราจะเจอกันช้าไปก็ไม่เป็นไร ก็อย่างน้อยเราก็ได้เจอกันนะ ก็เดี๋ยวผมลงลงคลิปนี้เนี่ย เป็นพวกก้อนเมฆเงินสดเงินมาแล้วก็เตือนภัยกันนะครับกระเป๋าเงินอุ่นใจนะครับมันจะได้เด้งขึ้นมานะครับที่ทำคลิปแยกไปทำคลิปแยกไว้เนี่ยนะฮะอยากให้ทุกๆคนได้ทราบกันนะครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับผมนะฮะผมอยากจะ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะช่วยผมทีนะครับผมนะฮะ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปแต่ละคลิปนะฮะ ตั้งแต่ปีก่อนนู้นจนมาถึงปีนี้นะครับผมนะฮะก็ประมาณสี่เดือนสี่เดือนนิดๆแล้วนะครับผม มีบางท่าน ได้คอมเมนต์หรือ feedback กลับมาให้ผมรับทราบนะครับผมว่าชื่อช่องอ่ะจะไปบอกคนอื่นเนี่ยบางทีมันบอกยากๆทำไมมันยาวจังนะฮะ Life Style by yut เออผมก็ว่ามันยาวจริงก็ตอนแรกผมจะทำคลิปเกี่ยวกับว่าเออ Life Style by yut เป็นแบบว่าท่องเที่ยวกินนู่นนี่นั่นเออด้วยตัวผมเองตามสบายใจเออตามไลฟ์สไตล์ของผมนะฮะ แต่ ทำไงได้ครับคลิปแรกของผมมันมาโผล่มาเป็นแบบ นะทำคลิป แอปสินเชื่อมิจฉาชีพแมวเหมียวเตือนภัยมันเลยไหลยาวมาเป็นต้องพูดเรื่องสินเชื่อยาวเลยนะครับเพราะว่า พี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยสนใจในเรื่องนี้มากผมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ยาวไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวฝากพี่ๆหน่อยนะครับช่วยตั้งชื่อใหม่ให้ผมทีนะครับช่วยกันคอมเมนต์ลงใต้คลิปให้ผมทีนะครับเป็นชื่อภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ดีแต่ขอให้มีคำว่ายุทธหน่อยนะครับผม yut นะฮะขอให้มีคำว่ายุทธหน่อยไม่ต้องยาวมากนะครับให้มันจำง่ายเรียกชื่อง่ายนะครับ เนี่ยครับที่ที่สิ่งที่จะขอร้องนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อคืนมีการไลฟ์สดนะครับที่ผ่านมานะฮะก็ขอบคุณนะครับมีคุณยายท่านหนึ่งได้เข้ามารับชมนะฮะก็ ขอบคุณคุณยายอีกครั้งนะครับผมที่เข้ามารับชมเขาบอกว่าเออชอบในสไตล์ที่ผมพูดแบบนี้เออเป็นการแนะนำการเตือนภัยป้องกันนะไม่ให้คนในประเทศไทยเราเนี่ย ได้จ่ายมันอีกคือหยุดการจ่ายว่างั้นเถอะนะฮะ และไม่ให้หลงเชื่อกับแอปสินเชื่อออนไลน์ห้ามโอนเงินก่อนอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับเพราะว่า แกก็จะได้ไปบอกลูกหลานนะครับ นะฮะให้ระวังนะครับ เพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันรุนแรง ตื่นมาเนี่ยก็หยิบโทรศัพท์แล้วโลกโซเชียลมันจะชอบโผล่มาเนี่ย TikTok Facebook ใน YouTube อย่างเงี้ย เนี่ยแม้กระทั่งเนี่ยคลิปที่ผมลงอยู่เนี่ยนะครับ มันชอบมาขึ้นโฆษณาก็กดผ่านได้เลยนะครับนะฮะไม่ต้องสนใจนะครับมันขึ้นบ่อยเหลือเกินนะครับพอผมพูดเรื่องอื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้น พอผมได้มาเตือนภัยเนี่ยไอแอปพวกเนี้ยนะครับกระเป๋าเงินอุ่นใจ นะครับเงินมาแล้ว นะครับก้อนเมฆเงินสดเดี๋ยวโฆษณามันก็จะโผล่ นะครับส่วนมากมันชอบโผล่โฆษณามาพวกฉับไวเงินกู้ให้ดีๆอย่างเงี้ยนะครับกดผ่านได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ผมก็ยังหงุดหงิดเหมือนกัน มีคนถามหลายคนว่าเอ๊ะแล้วทำไมโฆษณาพวกนี้มันยังอยู่ได้โอ้โหผมก็ตอบยากนะครับ มันเป็นพวกของ เขาเรียกว่าไงไอ้พวกผู้ยงผู้ใหญ่เขาอะ อยากจะให้เขาแก้หน่อยก็ก็ต้องต้องแจ้งไปนะครับผมเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอยู่ที่พวกผู้ใหญ่เขาทำกันนะฮะพวกเราจะหยุดยั้งได้ไงแอปพวกนี้มันยังโผล่อยู่เลยนะครับใน Play Store เนี่ยเต็มเลยนะครับจะลบแอปกันยังไงอะทำไมเขาน่าจะทำให้มัน ช่วยประชาชนให้ได้มากขึ้นอยากจะให้มันลบแอปไปเลยพวกนี้พวกมิจฉาชีพนะครับก็ กลับขอร้องแล้วฮะใครที่ มีอำนาจในการตัดสินใจที่จะลบแอปพวกนี้ช่วยหน่อยนะครับประชาชนทุกคนเนี่ยเดือดร้อนมากเลยโดนเละนะครับโดนทุกคนนะฮะหลงเข้าไปเชื่อกดกู้กันทั้งนั้นนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้เข้ามาดูนะครับหลังบ้านทาง YouTube ของตัวเองนะฮะ YouTube Studio นะครับผมก็ได้ดูและวิเคราะห์ดูว่า พวกเราเนี่ยที่เข้ามา รับชม เนี่ยทางช่องผมเนี่ยได้สนใจติดตามกันเนี่ยนะครับผมที่โดนๆกันอยู่นะครับในช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี เป็นอันดับเป็นอันดับหนึ่งนะฮะนะที่เข้ามาดูช่องผมเพราะว่าเป็นช่วงวัยทำงานนะเนาะนะครับทำมาหากินนะยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ สามสิบสี่ ปีส่วนที่ตามมาก็คือสามสิบสี่ ปีขึ้นนะครับ สามสิบสี่ ปีขึ้น ที่น้อยๆก็อาจจะเป็นช่วง สิบแปด สิบแปดถึงยี่สิบ กว่านะครับที่ตามๆมาส่วนเรื่องเพศเพศชายเพศหญิงนี่แทบจะครึ่งๆเลยนะครับที่เจอกันเนี่ยที่โดนกันเนี่ย ผมวิเคราะห์จากเปอร์เซ็นต์การรับชมเนี่ยแสดงว่า พี่ๆน้องๆเนี่ยโดนกันเยอะนะครับทั้งเพศชายเพศหญิงเลย ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สูสีกันมากนะครับผมนะเหลื่อมล้ำก็อาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ เหลื่อมล้ำ อ่าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเยอะกว่าผู้ชายนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เนื่องด้วย การเข้าถึงโซเชียลเนี่ยผู้หญิงเขาจะเล่นมือถือค่อนข้างจะมากกว่าผู้ชายนิดนึงนะครับผม ก็เลยได้มาเจอคลิปผมนะฮะแล้วก็ได้เข้ามาคุยกันนะครับก็เป็น เบื้องต้นที่เราได้เจอกันนะฮะก็ อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับ คนที่เจอกันอยู่เนี่ย ผม อยากจะบอกว่าความกลัวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เรื่องราวเราดีขึ้นนะครับ นะยิ่งกลัวมันยิ่งแย่นะครับก็เหมือนยิ่งจ่ายยิ่งแย่นะครับผมก็อยากจะบอกว่าให้ อัพหัวใจตัวเองหน่อยนะฮะ ให้ความกลัวมันหายไปหน่อยนะครับผมเพราะว่า ยิ่งมีความกลัวเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาอะไรค่อนข้างยากนะครับผมบอกเลยแล้วความอายอีกเรื่องหนึ่งความอายเนี่ยผมบอกเลยนะฮะคนในประเทศไทยเนี่ยมันลืมง่าย นะครับ ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยแก้ไขเรื่องความกลัวความอาย ตัดออกไปนะครับสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีมันจะได้ให้คุณเนี่ย ช่วยแก้ปัญหา เบื้องต้นได้ก่อนนะครับ กับพวกสินเชื่อมิจฉาชีพอะไรพวกนี้อย่างน้อยคุณก็กล้าตัดสินใจกล้าที่จะปิด เอ้ยกล้าที่จะบิด นะครับกล้าที่จะปิดเครื่องไม่รับสาย กล้าที่จะทำอะไรทุกๆอย่างที่คุณสามารถทำได้และทำให้สภาพจิตใจคุณดีขึ้นสามารถทำงานได้กินอิ่มนอนหลับได้ก็คือ ตัดออกจากโลกภายนอกเลยนะครับไม่มีการรับสายจากพวกมิจฉาชีพต่างๆนะครับผมบอกไว้เลยนะครับถ้ามันโทรหาคนอื่นอีกทริคนึงก็คือว่า อยากจะให้ทางญาติพี่น้องเราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องบอกเลยว่าไม่รู้จักเราเลยนะครับให้มันจบๆกันไปนะครับผมยิ่งบอกว่ารู้จักเอ้ยอันนี้หลานดิฉันอันนี้ลูกชายผมอย่างงู้นอย่างนี้มันก็จะโทรยาวโทรทวงข่มขู่ยาวนะฮะอันนี้ก็เป็นทริคดีๆของแต่ละท่านที่แนะนำเข้ามาว่าเจอแบบนี้ บอกเลยไม่รู้จักกับผม จบ นะครับ มันก็จะไล่หาคนอื่นแล้วทีนี้มันก็จะไม่โทรหาคนนี้อีกแล้วนะครับถ้าด่าได้ยิ่งดีนะครับผมโอเคครับก็วันนี้ก็ ฝากเตือนภัยฝากแชร์นะครับแล้วก็ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นคลิปเตือนภัยกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีการมาไลฟ์สดนะครับก็คืออัปเดตการตอบคำถามอาจจะเป็นช่วงกลางคืนนะครับช่วงกลางคืนก็เต็มที่ก็จะมา ช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับทีนี้ผมก็จะเริ่มต้นใหม่แล้วเอาช่วงสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับสองทุ่มครึ่งอาจจะ เกือบหนึ่งชั่วโมงมันกำลังดีนะครับผม พวกเราจะได้เข้ามาฟังเข้ามาพูดคุยแนะนำกันคอมเมนต์กันแบบสดๆได้คุยกับผมนะครับผม ได้ร่วมคอมเมนต์กันนะฮะจะได้ตอบ ทักถามปัญหากันต่อหน้านะครับมันจะทำให้เราเขาเรียกว่าไงอะ ได้ได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ดีกว่าได้ดีกว่ามาดูคลิปกันอย่างเดียวนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็จะมีคลิปดีๆ ให้มาเตือนภัยกัน โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากตั้งชื่อให้ผมด้วย เอาชื่ออะไรดี ให้มันจำง่ายๆ มีคำว่ายุทธนะครับ สั้นๆ ไม่ต้องยาวนะครับ ให้เรียกง่ายหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โชคดีนะครับผมนะ